ย้อนตำนานความหล่อเจ้าบ่าวหมากปริญผู้ที่ไม่เคยมียุคมืดค่ะ ต้องบอกว่าขึ้นแท่นเป็นเจ้าบ่าวนะคะ ป้ายแดงค่ะ กับงานมงคลสมรสนั้นก็เพิ่งจะจัดกันไปหมาดๆนะคะ พระเอกหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์ค่ะ กับนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ เรื่องข่าวดีการมีทายาทเปิดใจว่าขอเวลาอีกสองปีค่อยมี ตอนนี้เนี่ยปล่อยใจจอย ปล่อยใจไปกับชีวิตคู่สามีภรรยาก่อนก่อนจะได้เห็นหมากน้อยและก็คิมน้อย จึงอยากจะพาทุกท่านไปย้อนชมความหล่อของหนุ่มหมากกันค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าหล่อกันมาตั้งแต่เด็กๆ วาสนาของสาวคิมเขาจริงๆ วันนี้เก็บภาพมาฝากกันค่ะ ลองมาติดตามรับชมกันค่ะว่า ในอดีตเจ้าตัวเนี่ยจะหล่อขนาดไหน มาชมภาพกันเลยค่ะ